วันนี้อากาศดีเหมือนกันเลยนะเพื่อน เออใช่ใช่ใช่เหมือนกันเลยนั่นแหละ นี่เหมือนเฮลิคอปเตอร์กำลังมุ่งหน้าไปตามสายของเขาแล้วเออใช่ใช่ใช่ พวกแกเตรียมตัวตายกันได้เลยเจ้าพวกสปีกเกอร์เราเอาศพมาให้แกเห็นเอาโอเคจัดการเลย ว้าย ตีแน่ใช้สิ้นเสียงเหรอเจอปืน rocket หน่อยโอ้ย ทุกอย่างเคลียร์จัดการแล้ว ทบไปฉันจะจัดการที่เหลือเอง ไม่นะแย่แล้วแย่แล้วฉันทำอะไรสักอย่าง พวกแกที่จะหลบอยู่ตรงนั้นมันจะเนียนเหรอนี่ไม่เนียนหรอกตายซะเหอะจ้า เสียงอะไรเสียงใครมา นั่นเสียงใคร จะคิดจะทำร้ายเพื่อนของข้า จุ skibidi เจอนี่หน่อยโอ้ยโอ้ย แค่นี้เองเหรอนี่นะ โอ้โหย เดี๋ยวฉันจะเผามันเอง โอ้ยร้อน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  อ้าวเจ็บ บังอาจ ตีนะย่า โอ้ยร้อนจริงๆชิบหายเลย นี่นะ โอ้ย ลงไปกับพื้นซะนี่นะ ตายซะ เรียบร้อย อ๋อเรียบร้อยเหรอ ช่วยขอบคุณที่ช่วยนะ ไม่มีปัญหาข้าช่วยได้เสมอ ตอนนี้ใครกำลังมาอีกโอ้ย ใครโจมตีฉัน โอ้ย ใครโอ้ย โอ้ย ก็จะได้ช่วยดูเชียนที่ เดี๋ยวฉันจะจัดการดูให้เองใครมันโจมตี เจอแกเองอยู่ตรงนั้นเองเหรอนี่นะเจอนี่หน่อย เป็นฝีมือแกเองสินะตายซะเถอะกิบดินี่นะ ชนหมัดกันหน่อย เออมันจะดีเลยชนหมัด ชนะโอเคก็ได้ อ้อย เจ็บเหลือเกินโอ้ย ขอโทษทีด้วยเลยเยี่ยม เออ